ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้านบทที่ 3628 3629 บทที่ 3628 จริงเหรอ เมื่อเจนนี่ได้ยินเช่นนี้ฉับพลันน้ำตาแห่งความปิติยินดีก็พรั่งพรูไหลอาบสองแก้ม แม้ว่าเธอจะไม่ใช่แพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญในสาขาการแพทย์ แต่เธอก็ยังเป็นนักเรียนชั้นยอดที่สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยในกลุ่มไอวีลีก เธอรู้ว่าสาเหตุที่ลูกชายมองไม่เห็นอะไรเลย นั่นเป็นเพราะว่าเส้นประสาทตาถูกเนื้องอกกดทับ ดังนั้นเธอจึงชัดเจนมากในตอนนี้ว่าตั้งแต่การมองเห็นของลูกชายค่อยๆฟื้นตัวนี่เป็นการพิสูจน์แล้วว่าเนื้องอกที่กดทับเส้นประสาทตาของเขามีความเป็นไปได้สูงที่จะหายขาดได้ เธอสำลักคำพูดออกมา เยี่ยมมาก เยี่ยมจริงๆ ความแข็งแกร่งของจิมมี่และมือของเขาฟื้นฟูขึ้นอย่างมากเช่นกัน เขาพยายามยกมือขวาที่ถูกปักคาไว้ด้วยสายน้ำเกลือและหัววัดออกซิเจนในเลือดอย่างยากลำบาก ค่อยๆเช็ดน้ำตาจากหางตาของแม่พลางปลอบโยน แม่อย่าร้องไห้ฉันดีขึ้นแล้วคุณควรจะมีความสุขถึงจะถูกจิมมี่สามารถยกแขนขึ้นและเช็ดน้ำตาจากหางตาของเจนนี่ได้อย่างแม่นยำนี่ทำให้ทุกคนตะลึง แพทย์ที่ดูแลตบหน้าตัวเองพลางพึมพำเสียงเบาว่าฉันกำลังประสาทหลอนอยู่หรือเปล่า สมิธตื่นเต้นมากในเวลานี้เขารีบพุ่งไปหยุดอยู่ตรงหน้าลูกชายพลางย่อตัวลงและถามว่าจิมมี่ลูกเห็นหน้าพ่อชัดเจนไหม จิมมี่เปิดปากพูดพ่อทำไมจมูกคุณถึงมีรอยแดง สมิธสัมผัสรอยนูนบนจมูกโดยไม่รู้ตัวเช่นเดียวกับภรรยาน้ำตาของเขาเอ่อล้นออกมาอย่างช่วยไม่ได้พลางสำลักคำพูดในช่วง2 วันมานี้พ่อคงมีความผิดปกติเกี่ยวกับต่อมไร้ท่อไม่ต้องกังวลอีกไม่กี่วันก็ดีขึ้นขณะที่พูดเขาจับมือลูกชายร้องไห้พลางพูดว่าจิมมี่ในที่สุดคุณก็มองเห็นหน้าพ่อกับแม่ได้แล้ว พ่อคิดว่าชั่วชีวิตของลูกจะไม่ได้เห็นหน้าพวกเราอีก ในเวลานี้ทั้งวอร์ดเต็มไปด้วยเสียงดังเซ็งแซ่ ผู้เชี่ยวชาญทุกคนที่กระจัดกระจายอยู่ต่างก้มหน้าสื่อสารกัน ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความตกใจและไม่เชื่อ แพทย์ผู้ดูแลบ่นออกมาว่าทำได้ยังไง ตกลงว่าทำได้ยังไง ถึงแม้จะเป็นฮอร์โมนที่สามารถทำให้อาการป่วยของคนฟื้นตัวได้จริงๆก็ตาม แต่เป็นไปไม่ได้อย่างยิ่งที่เส้นประสาทตาที่ถูกกดทับอยู่จะฟื้นตัวด้วยการฟื้นตัวของการมองเห็นต้องเกิดจากแรงกดที่ลดลงเนื่องจากการหดตัวของเนื้องอก แต่นี่มันเร็วเกินไป ผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆต่างก็ประหลาดใจมากขึ้นไปอีก คนเหล่านี้ต่อสู้กับโรคมะเร็งมาหลายสิบปี เครื่องมือที่พวกเขาใช้พิชิตล้วนครอบคลุมมะเร็งชนิดต่างๆ ตั้งแต่หัวจรดเท้าจากหน้าไปหลังจากภายในสู่ภายนอกเรียกได้ว่าประสบการณ์ด้านมะเร็งนั้นมีอยู่อื้อซ่า แต่ยิ่งมากมายเท่าไร กลับยิ่งทำให้พวกเขาเข้าใจเรื่องทั้งหมดนี้น้อยลงเท่านั้น เพราะสิ่งนี้ได้ล้มล้างประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่พวกเขาสั่งสมมานานหลายสิบปีในเวลานี้แพทย์ผู้ดูแลก็รีบพูดกับผู้ช่วยที่อยู่ข้างๆว่า รีบแจ้งศูนย์เวชศาสตร์นิวเคลียร์ ให้แพทย์ที่ดูแลเพทซีทีเตรียมพร้อมสแกนให้จิมมี่ทั้งตัว ความแตกต่างระหว่างเพทซีทีและซีทีคือมันสามารถสแกนผู้ป่วยได้ทั้งร่าง จากบนลงล่างและสแกนได้อีกซ้ำๆ นอกจากนี้ยังสามารถรับภาพเอ็กซเรย์จากทุกส่วนของร่างกายได้ในคราวเดียว เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการตรวจสภาพเนื้องอกทั่วร่างของผู้ป่วยมะเร็งมีเพียงวิธีนี้เท่านั้นแพทย์จึงจะสามารถตรวจดูเนื้องอกในร่างกายของจิมมี่ได้อย่างละเอียดภายในระยะเวลาอันสั้นที่สุด นอกจากนี้การรักษาของจิมมี่ส่วนใหญ่อยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ โรงพยาบาลนี้จึงมีข้อมูลภาพซีทีของเขาอยู่ทุกขั้นตอนการสแกนครั้งล่าสุดคือเมื่อครึ่งเดือนก่อน ดังนั้นตราบใดที่รีบทำการสแกนทั่วร่างของเขาอีกครั้ง แล้วเปรียบเทียบกับผลสแกนเมื่อครึ่งเดือนที่ผ่านมา ก็จะพบว่าเซลล์มะเร็งในร่างกายของเขาสุดท้ายแล้วมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบทที่ 3629 ในไม่ช้าหนุ่มน้อยจิมมี่ก็ถูกแพทย์และพยาบาลเข็นเตียงไปยังศูนย์เวชศาสตร์นิวเคลียร์ หลังจากฉีดสารทึบรังสีแล้วเขาก็ถูกส่งเข้าไปยังเครื่องซีทีสแกนเพื่อทำการสแกนแบบเต็มตัวผ่านไปครึ่งชั่วโมงผลสแกนจึงออกมาแพทย์จำนวนมากรวมตัวกันอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เพื่อตรวจดูภาพซีทีสแกนล่าสุดของจิมมี่แพทย์ผู้ดูแลได้เปิดข้อมูลภาพเมื่อครึ่งเดือนที่แล้ว หลังจากการเปรียบเทียบเขาก็อุทานออกมา นี่มันเหลือเชื่อเกินไปแล้ว รอยโรคจำนวนมากในร่างกายของจิมมี่หดตัวลงแล้วจริงๆ เนื่องจากมะเร็งของจิมมี่ได้เข้าสู่ระยะสุดท้ายแล้วการแพร่กระจายจึงมีอยู่เป็นจำนวนมากเมื่อนานมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นต่อมน้ำเหลืองกระดูกตับและปอดล้วนมีร่องรอยของเนื้องอก ทั้งยังมีขนาดที่ไม่เล็กที่ใหญ่ที่สุดคือมีขนาดเท่ากำปั้นของทารก และเนื่องจากการรักษาที่อ่อนกำลังลง เซลล์มะเร็งของจิมมี่จึงแพร่กระจายเร็วขึ้นเรื่อยๆ และเนื้องอกก็เติบโตขึ้นด้วยเช่นกัน จากแนวโน้มปกติหลังจากเวลาผ่านไปครึ่งเดือนเนื้องอกจะเพิ่มจำนวนขึ้นค่อนข้างมาก แต่ว่าตอนนี้รอยโรคเหล่านี้ไม่เพียงแต่ไม่ขยายใหญ่ขึ้นเท่านั้น พวกมันกลับมีขนาดเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้องอกขนาดใหญ่ในกะโหลกศีรษะที่เคยกดทับเส้นประสาทตาและเส้นประสาทหู เส้นผ่านศูนย์กลางของมันหดตัวลง 1 มิลลิเมตร อย่าประเมินค่า 1 มิลลิเมตรนี้ต่ำไป เพราะที่กดทับเส้นประสาทก็คือ 1 มิลลิเมตรนี้ บรรดาแพทย์ตกอยู่ในความโกลาหล ดร.แมทธิวผู้เชี่ยวชาญด้านเภสัชกรรมกล่าวว่า เราแม่งกำลังวิจัยยาต้านมะเร็งอะไรอยู่วะเนี่ย นี่แม่งเป็นยาต้านมะเร็งที่ดีที่สุดในโลกแล้ว แพทย์ที่อยู่ด้านข้างอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจ ใช่ ยาตัวนี้มีผลการรักษาโรคมะเร็งที่ดีมาก ถ้ามันสามารถครอบคลุมทั่วทั้งโลกได้จริงๆ ผู้เชี่ยวชาญด้านเนื้องอกวิทยาอย่างพวกเราก็สามารถถูกเลิกจ้างได้เช่นกัน สมิธก็เชื่อมั่น แต่เขาไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมยาแผนโบราณของหวาเซี่ยจึงมีประสิทธิภาพมากเพียงนี้ ในเวลานี้แม่ของจิมมี่รีบหยิบยาอีกเม็ดหนึ่งออกมาพลางพูดอย่างตื่นเต้นว่า ถึงเวลากินยาเม็ดที่3แล้ว ทุกคนกลับมามีสติและกระตุ้นอย่างเร่งรีบเร็วเข้า ดูว่าเมื่อกินยาเม็ดที่3ลงไปแล้วยังจะเกิดปาฏิหาริย์อะไรขึ้น คืนนี้แพทย์ของ Mayo Clinic ทั้งหมดทำงานล่วงเวลาค่ำคืนในโรงพยาบาลโดยธรรมชาติ แม้ว่าโดยพื้นฐานแล้วจะไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับพวกเขา แต่พวกเขาก็ไม่เต็มใจที่จะจากไป เพราะพวกเขารู้ว่าพวกเขากำลังพบกับปาฏิหาริย์ทางการแพทย์ จิมมี่ผู้ซึ่งได้รับการปฏิบัติเสมือนว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวจากการวิจัยโดยคณะแพทย์ชั้นนำก็ไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆเมื่อใดก็ตามที่เขากินยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ๋วเสียน1เม็ด เนื้องอกในร่างกายของเขาจะหดตัวลงอย่างมีนัยสำคัญ การหดตัวนี้แทบจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจากข้อมูลในภาพสแกน ยิ่งไปกว่านั้น สมรรถภาพทางกายของเขาก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ตรงตามที่บนบรรจุภัณฑ์ของยาเม็ดฟื้นคืนชีพจิ๋วเสียนระบุเอาไว้ พลังชีวิตของเขาได้รับการฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว หลังจากรับประทานยาทั้ง7เม็ดแล้ว เขาสามารถลุกขึ้นนั่งด้วยตัวเองแล้วตะเกียกตะกายลงไปเดินบนพื้นอย่างทุลักทุเล จิมมี่มีประวัติการแพร่กระจายของมะเร็งไปยังกระดูกมามากกว่า1ปีแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระดูกขาทั้งสองข้าง ดังนั้นเขาจึงต้องอยู่บนเตียงตลอดทั้งปี เวลาล่วงเลยมา1ปีกว่าที่จะได้เริ่มต้นเดินอีกครั้ง แม้ว่าจะเป็นการเดินที่ยากลำบากเพียง10กว่าเมตร แต่ในสายตาของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ มันคือปาฏิหาริย์ที่อยู่ในปาฏิหาริย์ สถานการณ์เช่นนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ทางการแพทย์ของพวกเขา มันเหมือนกับว่าพวกเขาไม่เคยเห็นผู้ป่วยอัมพาตครึ่งท่อนที่สามารถเดินบนพื้นได้อีก สมิธกับภรรยานอนไม่หลับทั้งคืนเพราะความตื่นเต้น เจนนี่ภรรยาของเขานอกจากความตื่นเต้นและความปีติยินดีในใจแล้วก็ยังมีความกังวลเล็กน้อย